เหรอ โอเค ปั๊มคิดว่านะครับ ผู้หญิงส่วนใหญ่อะ ชอบผู้ชายร็อก เพราะผู้ชายร็อกอะ มันมีเสน่ห์ ต่อไปแค่นี้คงไม่พอครับ เราคงต้องหาวิธีรอสักครู่นะครับ อุ๊ย เป็นไงครับ ล็อกคอหรือยังครับ แต่ปั๊มว่า มันยังไม่พอนะครับ มันต้องมีกีตาร์ แคป ร็อกเย and go แต่ปั๊มว่า มัน ยังล็อกไม่พอครับ ต้องมีตัวช่วยครับ พี่แป้ง พี่แป้งครับ
อะไรอีกอะ
ช่วยปั๊มหน่อยครับพี่ ปั๊มอยากล็อก หนึ่ง สอง สาม เย้ ร็อกยู ร็อกเย้ เห็นไหม ล็อกพอยัง